ล่าสุดอายุ 16 ถึง 20 ปี นั่งกัดแห้วเคี้ยวแห้วกันกรุบกรอบกันไปเลยครับอดแดก ได้แต่แห้วครับ ค่าแรงขั้นต่ำ600 บาทเป็นไงฮะ อย่าว่าแต่600เลยตามที่หาเสียงแค่400 บาทฝนยังตกไม่ทั่วฟ้าบางจังหวัดถึงบางจังหวัดไม่ถึงครับ ปัญหาปากท้องพี่น้องประชาชนก็รุมกระหน่ำซ้ำซ้อนปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำก็ซ้ำเติม ตอนนี้ในหัวของทักษิณก็เลยมีแต่เรื่องคาสิโนกับพนันออนไลน์ ทำให้ประชาชนเริ่มหมดหวังกับของฟรีเริ่มรู้สึกว่ารัฐบาลนี้ผนงรจตกมผู้นำโง่เราจะตายกันหมดและเมื่อวันที่เราตายกันหมดผู้นำแม่งก็ยังไม่หายโง่เลย